แอนเน็กนะคะก็กลายเป็นหมาป่าที่ใจร้ายขึ้นค่ะ ดูชุดเธอสิน่าเกลียดชะมัด Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย วันที่ฉันใจร้ายยิ่งกว่าหมาป่า เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งค่ะ คนนี้ที่ชื่อว่าชาลอตนะคะ เธอถูกแกล้งที่โรงเรียน แล้วทำให้ชาลอตนะคะรู้สึกเศร้าใจแล้วก็วิตกกังวลมากๆ หนังสือเล่มนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักการแกล้งกันที่โรงเรียน แล้วก็วิธีการจัดการนะคะ เมื่อถูกแกล้งด้วย เราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ฉันกลัวหมาป่าค่ะ แม้กระทั่งตอนนอนนะคะ ก็ยังคิดกลัวหมาป่าอยู่เลยค่ะ พวกผู้ใหญ่บอกฉันว่าหมาป่าไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่ไม่จริงนะคะ ที่โรงเรียนเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไปเจอหมาป่าที่ชื่อว่าแอนเน็กคือคนนี้นั่นเอง ตอนแรกนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นเพื่อนธรรมดาค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ แต่พอถึงช่วงพักเที่ยงเท่านั้นนะคะ แอนเน็กซ์ก็เปลี่ยนไปค่ะ เขาเรียกเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าเจ้าทึ่มชาลอตนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ร่วมกันแกล้งด้วย แอนเน็กนะคะก็กลายเป็นหมาป่าที่ใจร้ายขึ้นค่ะ ดูชุดเธอสิน่าเกลียดชะมัด ชาลอตนะคะก็เลยรู้สึกเศร้าไม่อยากหัวเราะไม่อยากเล่นสนุก แล้วก็กินข้าวไม่ลง ตกกลางคืนนะคะ ชาลอตก็มีเรื่องกังวลใจค่ะ ถ้าเธอไปเล่าให้คนอื่นฟังพวกเราจะไม่เล่นกับเธอ จึงทำให้ชาลอตป่วยเลยนะคะ แต่ว่าพอเรียกคุณหมอมาพบค่ะ ก็พบว่าจริงๆร่างกายของชาลอตน่าแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าชาลอตก็ยังรู้สึกเศร้าและหดหู่อยู่ ชาลอตก็นอนไม่หลับนะคะ หยิบหนังสือเกี่ยวกับหมาป่ามา แล้วก็พบว่าคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ เป็นช่วงเวลาที่จะกลายร่างเป็นเป็นหมาป่าได้ เช้าวันต่อมาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเดิมนะคะ ชาลอตก็ยังไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ เขาก็ไปเจอหมาป่าตัวเดิมนะคะ ไม่อยากเล่นกับแอนเน็กอยู่แล้วค่ะ แต่ก็ยังอยากมีเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงคนอื่น แล้วแอนเน็กซ์นะคะก็ตะโกนใส่ไซมอนว่ารีบไปซะไอ้ขี้แพ้ แล้วก็หันมาเจอชาลอต โอ้ นั่นมันเจ้าทึ่มชาลอตนี่นา ทันใดนั้นค่ะ ชาลอตก็ตะโกนใส่ไซมอนนะคะ หลีกทางเดี๋ยวนี้ไอ้ขี้แพ้ หรือจะให้พวกเรากินแกซะ แล้วแอนเน็กซ์นะคะก็ต้อนรับชาลอตเข้าสู่ฝูงค่ะ แต่ว่าชาลอตก็ยังรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ยังรู้สึกหวาดหวั่น แล้วก็กลัวหมาป่าเหมือนเดิม ชาลอตนะคะก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณแม่ฟัง ร้องไห้ให้คุณแม่ฟังนะคะ การพูดคุยทำให้ชาลอตสบายใจขึ้นค่ะ แล้วอีกวันหนึ่งนะคะเขาเมื่อเห็นแอนเน็กซ์ทำไม่ถูกต้องเนี่ย ชาร์ลอตก็เลยไม่ยอมค่ะ แล้วบอกว่าพวกเราไม่ต้องไปสนใจหมาป่าใจร้ายพวกนั้นหรอก แล้วชาร์ลอตก็ไปหาเพื่อนหาหาเพื่อนกลุ่มใหม่ได้เองค่ะ การมีเพื่อนทำให้เรารู้สึกแข็งแกร่งขึ้นได้จริงๆค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการจำลองสถานการณ์ แล้วก็ทำให้เด็กๆเรียนรู้ว่าถ้าเราเจอสถานการณ์เดียวกับชาร์ลอต สิ่งที่เราควรทำก็คือไม่ควรหนี แล้วก็มาเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ